คนเกิด 3 วันนี้นะครับตามตำราเขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมว9ชีวิตดวงชะตาแข็งโป๊กเลยนะครับถ้าท่านอยากรู้แล้วนะครับว่า 3 วันเกิดนี้จะเป็น 3 วันเกิดของท่านหรือไม่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ kritconfirm นะครับท่านใดที่กดแชร์ขอให้คำทำนายคำพยากรณ์นี้จงเป็นจริงขอให้ท่านจงร่ำรวยขอให้ท่านจงมีเงินทองไหลมาเทมาจนไม่มีที่จะเก็บกดแชร์ตอนนี้เลยนะครับกับขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากๆเลยนะครับเอาล่ะครับเราจะมาพูดถึง3วันเกิดที่ดวงชะตาก็บอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมว9ชีวิตนะครับเรามาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะครับต้องบอกว่าวันแรกก็คือวันอาทิตย์ครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์มันเป็นวันของการเกิดอยู่แล้วครับเป็นสิ่งที่ให้กำเนิดสรรพสิ่งเพราะฉะนั้นครับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นดวงชะตาที่เวลามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มักจะเจอปัญหาเยอะกว่าชาวบ้านนะครับถูกอื่นกลั่นแกล้งถูกเอาเปรียบเรียกได้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานแทบตายเลยนะครับแต่สุดท้ายมันไม่ตายมันไม่เคยมีใครทำให้ตายเพราะฉะนั้นครับมันจะรอดไปทุกครั้งแบบเส้นยาแดงผ่าแปดยิ่งทำร้ายยิ่งเจริญยิ่งตกต่ำแป๊บเดียวชะตาขึ้นมาอีกแล้วเป็นแมว9ชีวิตจริงๆเลยนะครับต้องบอกว่าในปีนี้นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์จะต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับความช่วยเหลือดีนะฮะจะได้รับเกียรติอุดหนุนนำทางไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นนะครับผู้บังคับบัญชาใช้การสนับสนุนดูแลเป็นห่วงเป็นใยรายได้จะงดงามขึ้นฮะจะมีสปอนเซอร์ดีไม่ว่าจะเป็นในทุนในธนาคารลูกค้าแขกจะไปมาหาสู่ให้เราหนักแน่นมั่นคงความหนักอกหนักใจจะเบาบางบุตรภรรยาจะเอาอกเอาใจนะครับมิตรสหายที่ตีจากจะกลับมาช่วยเหลือคุณนะฮะญาติพี่น้องที่มีปัญหากันก็จะกลับมาคืนดีกันนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีคนหายุกยามาให้ดูแลเอาอกเอาใจใส่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ตกอับแต่ก็จะลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนแต่ระวังโรคปวดหัวสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับนี่คือดวงชะตาที่เกิดในวันอาทิตย์ซึ่งเป็น1ใน3วันที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แมว9ชีวิตดวงแข็งโป๊กนะครับต่อมาเลยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแมว9ชีวิตดวงแข็งโป๊กลำดับที่2นะครับต้องบอกท่านที่เกิดในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าตัวเองเจอเรื่องแย่ๆนะครับบางคนนี่ก็ผ่านเรื่องเฉียดตายผ่านคนหักอกมาผ่านอุบัติเหตุตกน้ำตกที่สูงมาแต่มันก็รอดมาได้ทุกครั้งหลายท่านที่เกิดในวันจันทร์เคยไม่มีเงินจะกินข้าวเลยก็มีนะครับฉิวเฉียดต่อการจะมีคดีความอะไรเงี้ยแต่มันรอดมาได้ทุกครั้งเพราะวันจันทร์เป็นวันที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แมว9ชีวิตดวงแข็งโป๊กเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ฮะคนวันจันทร์ต้องรู้จักพูดรู้จักเจรจาเพราะว่าจะเป็นเงินเป็นทองมีหน้ามีตามีสิริมงคลแก่ตนเองนะครับยิ่งพูดยิ่งเพิ่มบุญบารมีเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปสบายอกสบายใจชีวิตไม่รีบเร่งมีระบบระเบียบแบบแผนที่ดีมีความสุขสบายที่จะได้ขึ้นเป็นคุณหญิงคุณนายหรือเป็นคนที่มีเงินเป็นเจ้าของกิจการเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรู้จักพูดสักนิดเอ่ยปากสักหน่อยก็จะได้มานะครับแต่ที่สำคัญคนวันจันทร์มักเป็นคนปากหนักเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่เดือดร้อนจนถึงสุดขีดไม่ขอความช่วยเหลือจากใครเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีจึงทำให้คนอื่นมองว่าเรานั้นเป็นคนหยิ่งผยองหลายคนจึงหมั่นไส้คนที่เกิดในวันจันทร์ทั้งที่จริงๆเขาเป็นคนดีม มากเลยทีเดียวนะครับคุณจะเป็นคนที่คนอื่นรักใคร่แล้วก็จะเป็นสาวเป็นหนุ่มที่จะมีคนมาแอบชอบซึ่งเขาจะแกล้งเก๊กๆทำเป็นไม่สนใจเราหรือบางคนมาทำฟอร์มเป็นเกียรติเราไปเลยแต่จริงๆเขารักเรานะครับถ้าช่วงนี้คุณอยากได้บุตรก็จะสมประสงค์ได้รถได้เลือกสวนไร่นามีการปลูกบ้านมีการซื้อบ้านนะฮะอุปสรรคต่างๆมีเข้ามาในชีวิตบ้างแต่คุณต่อสู้และจะสำเร็จผลและผ่านไปได้ถ้ารู้จักประมาณตนไม่ทำตัวฟุ้งเฟ้อจนเกินไปแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะเพราะช่วงนี้เหมือนพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอรู้สึกขอบตาจะคล้ำหรือง่วงเหงาหาวนอนมากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับต่อมานะครับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเพราะดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวครูแล้วก็เป็นดาวประธานสุภเคราะห์ครับเพราะฉะนั้นเวลาชีวิตของคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเวลาดีๆสุดขีดแต่เวลาตกหนักเลยทีเดียวนะครับและส่วนใหญ่คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยมักจะได้คู่ที่ดวงชะตาคล้ายๆตัวเองคือขึ้นมันขึ้นพร้อมกันเวลาลงมันก็ลงพร้อมกันไม่มีใครฉุดไม่มีใครดึงรั้งกันเอาไว้ได้เลยนะครับจึงขึ้นสุดลงสุดนั่นเองนะครับแม้จะมีปัญหาแค่ไหนก็แล้วแต่แต่คนเกิดวันพฤหัสจะรอดพ้นอุปสรรคมาได้ตลอดทุกครั้งคือต้องบอกนะทั้ง3วันนี้ในคำทำนายค่อนข้างจะใกล้เคียงกันคือเฉียดล้มเฉียดตายเฉียดหมดตัวแต่มันรอดไปได้ทุกครั้งจริงๆนะครับในช่วงนี้คนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับไปพบใครก็จะรับสิ่งดีๆกลับมามีที่พึ่งพาสบายอกสบายใจไปได้ในระดับหนึ่งนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเปิดกิจการใหม่ๆก็ได้ผลประโยชน์สูงริเริ่มกระทำได้ในตอนนี้เลยนะครับไปหาในทุนในธนาคารก็จะได้ผลประโยชน์เกินคาดนะครับแต่ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาที่ตรงผงผางและเป็นคนที่บางครั้งพูดไม่ค่อยคิดเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับให้ใช้คำว่ารู้จักกาลเทศะตรงนี้จะดีมากและอย่าไปแซวใครอย่าไปทำให้คนอื่นเขาเป็นตัวตลกหรืออย่าไปนินทาว่าร้ายคนอื่นเพราะมันจะไปถึงหูเขาได้ตรงนี้ระวังนะครับและที่สำคัญครับอย่าหลงลืมตนเองเป็นอันขาดว่าตัวเองเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนพูดคิดก่อนทำนะครับสุขภาพต้องดูแลอย่ารักคนอื่นมากกว่ารักตัวเองเพราะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับระมัดระวังเรื่องคำพูดและก็ระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนและทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างชัดเจนทีเดียวครับ สำหรับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าชีวิตของตัวเองนั้นมีอุปสรรคดวงชะตาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้kritconfirm มีตัวช่วยมานะครับนอกจากตัวช่วยนี้นะครับเป็นเครื่องรางความเป็นมงคลนั่นก็คือนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นเงินไหลมานะครับท่านดูการออกแบบนะครับจะออกแบบเหมือนนาฬิกาเรือนแพงๆเลยนะครับใส่ในข้อมือปุ๊บเนี่ยก็ดูรวยทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังประดับด้วยเพชร CZ ตัวเรือนนั้นก็เป็นสแตนเลสด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็สามารถกันน้ำได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เอาไปใส่ดำน้ำนะต้องบอกก่อนนะครับก็คือใส่ล้างมือได้นะฮะและที่สำคัญครับด้านหน้าจะมีผังปากัวนะครับจะมีคุณสมบัติแบบยันแปดเหลี่ยมของจีนเลยนะครับซึ่งยันแปดเหลี่ยมของจีนนั้นจะกันสิ่งอัปมงคลแก้ฮวงจุ้ยในทิศที่ไร้ ร้ายๆแก้ดวงจิตดวงวิญญาณที่ไม่ดีได้เลย และที่สำคัญครับยังเป็นความมงคล8ประการตามศาสตร์การจัดฮวงจุ้ยของลัทธิเต๋าหมวกดำด้วยนะครับนั่นก็คืออาชีพความรู้สุขภาพทรัพย์ชื่อเสียงความรักและก็บุตรคู่อุปถัมภ์นะครับให้กับคุณในด้านหน้าเลยนะครับเรียกได้ว่าใส่แล้วก็เหมือนมีฮวงจุ้ยที่ดีมียันแปดเหลี่ยมติดตัวท่านนะครับในด้านหลังนะฮะก็เป็นยันมหาอุดซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดในทางวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาคุณให้สูงส่งอยู่เสมอนะครับเรียกได้ว่าไม่มีดวงอะไรที่เด่นกว่าดวงมหาอุดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านได้ใส่สิ่งที่สูงสุดของโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียไปด้วยเลยนะครับและที่สำคัญด้านหลังนะครับยังมีหัวใจพระคาถาเงินล้านเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคาถาเสริมมงคลเรียกทรัพย์เรียกโชคอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลตลอดเลยนะครับรุ่นนี้ราคาที่ 2,999 บาทนะครับท่านสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางข้อความนะครับหรือโทรได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ